Good morning ค่ะ เช้านี้เราแวะดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ Shipwreck Memorial ก่อนจะขับรถจากโฮกิติก้าไปพูนากากิกันค่ะ โดยใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง เป็นระยะทางประมาณ แปดสิบสอง กิโลเมตรค่ะ
นั่นแหละ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Pancake Rock ที่พูนากากิค่ะ แล้วเรากำลังจะไปดู Blowhole ค่ะ ไม่มาแล้วป่ะ เพราะว่าไทยไทยล่าสุดคือศูนย์หกอะ ยังไงนะ
เห็นปะ
มันจะโผล่มาจากตรงไหนอะ
เห็นรูตรงนั้นปะมันเป็นเอาขึ้นมา
อ่า อ๋อโอเค ตอนนี้เราก็มาถึง Pancake Rock Blow ไม่โฮนะ
วันนี้ไม่มีน้ำพุสาดขึ้นมาแต่ว่า Pancake Rock มันก็ยังอยู่ก็คือ
โฮไม่ blow
เป็นชั้นๆไกลๆ
ใช
หลาย
่
layer
เกิดจากการทับถมของซากพืชสัตว์ซากสัตว์ กว่า
มหัศจรรย์มากๆชอบ
สามสิบห้า ล้านปีก่อนแล้ว แล้วทำไม blow ไม่โฮอะ
น้ำมันไม่ขึ้นอ่ะ
อืม สรุปก็คือครั้งนี้ไปก็ไม่ได้เห็น blowholes นะคะ เพราะว่าน้ำมันขึ้นขึ้นไม่แรงพอ แต่ว่าเราก็โชคดีได้เห็นปลาโลมาแทน
Finally she saw it.
เจอแล้วเจอแล้วเห็นเยอะมากเลยอะ
อืม
เป็น couple ด้วยอะ
ฉันเห็นสามตัวตั้งนานแล้วเนี่ย
ฮะ อ๋อสามตัว trees
เออเพราะฉันเห็น
Chilling by the bay.
เราจะเอาโต๊ะสนามไปตั้ง รับแดดกัน
ดูเหมือนจะชิลนะคะ แต่จริงๆเราไม่ชิลค่ะ เพราะว่า sandfly เยอะมาก ดูดูมันบินผ่านกล้องอะ
ป่านนี้ก็ไม่แบต
นั่นที่นั่นคือ free campsite ค่ะ แต่เราไม่นอน อันเนี้ยคือ Grey River
สิบวัน
แวะชมเมือง Greymouth ตอนนี้เราทำอะไรอยู่คะ
ชิลกินไอติมระหว่างขับรถเพราะอยู่ๆก็ร้อนมากเลยที่เนี้ย
กลับสู่สภาพเหมือนหน้าร้อนร้อนเหลือเกินแถว West Coast เนอะ
อืม
ดีมาคิดว่าตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ทำไมร้อนจัง
อ๋อเหรอ
อืม
ไม่บอก
ไม่บอกเหรอ อาจจะถึงสิบองศาไหม
อ๋อสิบห้าเนี่ยวันเนี้ย
สิบห้าเหรอ
สิบสี่
ปกตินะ West Coast นะคะ ฝนก็จะตก จะครึ้มตลอดเกือบทั้งปีนะ แต่ว่าครั้งนี้ที่มาแดดจ้าเหลือเกิน แล้วเราเพิ่งมาจากแบบลบสองลบสามองศา ตอนนี้ก็คือร้อน แทบจะถอดแต่งตัวยังกับ summer ตุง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 แล้วก็ไปโดน sandfly กัดมาเต็มแขนไปหมดเลย ไปดีกว่า
เนี่ยเคยจอด
มาประมาณสี่
เออ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Lake Matheson กันค่ะ
หรือว่าที่เรียกว่าอ่า reflection ใช่ไหม lake ใช่ป่ะ
อืม
มันจะ reflection เห็นอย่างนี้
อืม
แล้วเราก็จะเข้าไปพักผ่อนกันแล้ว วันนี้คงจะจบกันเพียงเท่านี้ไหม
ค่ะ
ไปไหม
ไป นอนกัน
โอ้ชาร์จอย่างนี้เกิดอะไรขึ้นเลย
อ๋อฮะเชือกรองเท้าค่ะ มืดแล้ว ไหนทำอะไรอยู่คะปาริ
ดินเนอร์ค่ะ
ดินเนอร์เรามีอะไรบ้าง
มาม่าเกาหลี
มีไข่ดาว น้ำพริกกากหมู มีไมโครเวฟ ข้าวร้อนแล้ว